ก็ขอสวัสดีนะครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูนะครับในส่วนของวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ วันนี้เราจะเรียนในเนื้อหาของสุขศึกษานะครับ อยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะครับพฤติกรรมทางเพศของวัยรุ่น ในสังคมพหุวัฒนธรรมนะครับ ตัวชี้วัดเขาก็บอกว่าแสดงพฤติกรรมที่เหมาะสมนะครับ ของตนตามวัฒนธรรมไทยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา เรียนกันนะครับพฤติกรรมที่เหมาะสมนะครับกับเพศของตนตามวัฒนธรรมไทยนะครับ ตัวชี้วัดที่สองเขาบอกว่ายกตัวอย่างวิธีการปฏิเสธการกระทำที่เป็นอันตรายและไม่เหมาะสมในเรื่องเพศ ครับเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะครับ อันนี้เป็นผังสาระ การเรียนรู้นะครับที่เราจะต้องเรียนนะครับก็มีคุณค่าของวัยรุ่น การวางตัวต่อกันในฐานะสุภาพชนนะครับ รวมถึงการ ปฏิบัติตนนะครับประพฤติปฏิบัติตนนะครับที่เหมาะสมกับเพศของตนตามวัฒนธรรมไทยนะครับการรู้เท่าทันสื่อ ในสังคมพหุวัฒนธรรมนะรวมถึงการปฏิเสธการกระทำที่เป็นอันตรายและ ไม่เหมาะสมในเรื่องเพศนะครับแล้วก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะเรียนเดี๋ยวครูก็จะมี คลิปวิดีโอนะครับให้นักเรียน ได้ดูด้วยนะครับเพื่อเป็นการเตรียมเข้าสู่เนื้อหาที่เราจะเรียนกันนะครับ คุณค่าของวัยรุ่นนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปวิดีโอกันได้เลยนะครับ
เฮ้ยเร็ว ดูสิ นี่แน่ นี่เธอมาทำฉันทำไมอ่ะ
หยุดหยุดเกิดอะไรขึ้นทำไมส้มกับพลุกถึงร้องไห้อ่ะพวกเธอแกล้งเพื่อนอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
เปล่านะครับครูผมไม่ได้ทำนะครับ ใช่ค่ะ พวกนี้แกล้งเพื่อนหนู โดยเฉพาะพลูโต เขากำลังแอบจับก้นปุกลุกค่ะ
นี่พวกเธอแกล้งเพื่อนผู้หญิงเกินความเหมาะสมแล้วนะเนี่ยขอโทษเพื่อนแล้วไปวิ่งรอบสนามฟุตบอลห้ารอบเดี๋ยวนี้เลยไป
ขอโทษค่ะ
ครูรู้เรื่องที่พวกเธอแกล้งส้มและปุ๊กลุกแล้วนะ นี่ถ้าใบเฟิร์นไม่เห็นซะก่อน พวกเธอก็คงจะแกล้งเพื่อนกันไปใหญ่ นี่ไม่นับแกล้งเพื่อนลับหลังครูอีกใช่ไหม นักเรียนทุกคนคะ นักเรียนเป็นเพื่อนกันเล่นกันพอสนุกสนาน แต่การที่คิดจะแกล้งเพื่อนเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่ง แกล้งให้เสียใจ แกล้งให้ร้องไห้ แกล้งให้ตกใจ หรือแกล้งเพื่อหวังที่จะเห็นเพื่อนเป็นตัวตลก นักเรียนลองคิดในทางกลับกันบ้างว่า ถ้ามีคนอื่นมาแกล้งเราแบบนี้ เราจะรู้สึกยังไง ก็คงจะไม่ชอบใจใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอย่าแกล้งเพื่อนกันอีกนะคะ โดยเฉพาะเด็กผู้ชายมักจะชอบเล่นอะไรกันรุนแรง แล้วก็เห็นเพศหญิงเป็นเพศที่อ่อนแอ เวลาแกล้งแล้วก็เกิดความสนุก ยิ่งไม่สมควรทำอย่างมากเลย เป็นเด็กผู้ชายควรแสดงพฤติกรรมให้เกียรติเด็กผู้หญิงบ้างนะคะ ไหนใครบอกครูได้บ้างว่าการแสดงพฤติกรรมที่เหมาะสมกับเพศของตัวเองนั้นมีอะไรบ้าง
นี่นี่นี่
อ๋ออย่างนี้นี่เองอ่ะ คุณครูครับ เราควรแสดงพฤติกรรมที่เหมาะสมกับเพศตามวัฒนธรรมไทยครับ เช่นการไหว้ แสดงถึงความอ่อนน้อมถ่อมตน การแต่งกายตามกาลเทศะและวัย ไม่พูดจาหยาบคาย เรื่องเพศเป็นเรื่องส่วนตัว การรักนวลสงวนตัวของเพื่อนนักเรียนหญิง ห้ามไม่ให้ใครมาจับของสงวนหรือว่าอวัยวะเพศของเรา ห้ามจับหน้าอก และอย่าให้ใครมาแตะต้องร่างกายส่วนอื่นๆ ที่จะนำไปสู่การล่วงเกินทางเพศ การหยอกล้อเล่นกัน หรือการทักทายกับเพื่อนผู้ชาย แม้ว่าจะสนิทกัน ก็ไม่ควรแสดงพฤติกรรมนี้ เพราะการไม่ระวังอาจนำไปสู่การล่วงละเมิดทางเพศได้ครับ และต้องไม่สัมผัสร่างกายโดยมีเจตนาล่วงเกินทางเพศครับ
เก่งมากจ้ะเคน เอาล่ะนักเรียนทุกคนพอเข้าใจแล้วนะว่า ควรแสดงออกพฤติกรรมทางเพศอย่างไรให้เหมาะสม
เอ่อคุณครูคะ เราจะรู้ได้ยังไงคะว่าสัมผัสร่างกายแบบไหนคือเจตนาล่วงเกิน แล้วใครจะสัมผัสเราได้หรือว่าไม่ได้อะคะ
ดีมากจ้ะใบเฟิร์น เป็นคำถามที่เราทุกคนควรรู้ แต่ว่าตอนนี้ได้เวลาเลิกเรียนแล้ว งั้นครูให้เด็กๆ กลับไปถามผู้ปกครองเป็นการบ้าน หาคำตอบมาแบ่งปันกับเพื่อนในวันพรุ่งนี้นะคะ เอาละกลับบ้านได้
เอ๊สวัสดีค่ะคุณคร
สวัสดีครูับ
ใบเฟิร์นนี่นี่นี่เธออยากรู้คำตอบที่ถามป่ะ เรามีตัวช่วยบอกเธอได้นะ อืม จริงๆเพียงแต่ว่าถ้าเธอรู้ความลับเรื่องตัวช่วยของเราแล้วอะเธอไม่ต้องบอกใครนะ เคป่ะ อืม ไม่อะ อ่ะ เอาไปเถอะ แล้วเธอก็จะรู้คำตอบทุกอย่าง แต่พรุ่งนี้เอามาคืนด้วยล่ะ ไปละ บ๊ายบาย อืม หนังสืออะไรเนี่ย หลอกเราหรือเปล่าเนี่ย สวัสดีจ้า พี่ชื่อแรบบี้นะจ๊ะ เป็นกระต่ายจากหนังสือสุขศึกษา หนูใบเฟิร์นจ้า เราเป็นเพื่อนกันนะ ไม่ต้องกลัวฉันหรอก มามะ ฉันรู้ว่าเธออยากจะรู้อะไร ฉันจะมาช่วยไขปัญหาเกี่ยวกับเพศศึกษาให้กับใบเฟิร์นเอง อืม คือว่า หนูอยากรู้ว่า สัมผัสร่างกายที่มีเจตนาล่วงเกินทางเพศเป็นยังไงอะคะ แล้ว แล้วเราจะรู้ได้ยังไงอะคะ ดูทางนี้สิจ๊ะ น้องหนูผู้น่ารัก การสัมผัสร่างกายเกิดจากหลายเจตนาจ้ะ สัมผัสเพื่อแสดงความรักความห่วงใยของพ่อแม่ ความใกล้ชิดสนิทสนมของพี่น้อง และก็สัมผัสที่มีเจตนาล่วงเกินทางเพศ ซึ่งขึ้นอยู่กับว่าใครทำ ทำในจังหวะเวลาไหน สถานที่ แล้วก็บรรยากาศเป็นยังไง แน่นอนจะว่าสัมผัสเจตนาไปในทางที่ล่วงเกิน มักเกิดในที่ลับตาคน หรือไม่มีใครสังเกตเห็นส่อเจตนาทางเพศ ซึ่งอาจเกิดจากคนที่เรารู้จักใกล้ชิดแล้วก็คนแปลกหน้านะจ๊ะ สิ่งที่ไม่ควรให้ใครมาแตะต้องสิบจุดสงวนของเรามีดังนี้นะจ๊ะ แก้ม ริมฝีปากและลิ้น ต้นคอ ต้นแขน หน้าอก แขน ฝ่ามือ หน้าท้อง อวัยวะสืบพันธุ์ แล้วก็ต้นขาจ้ะ เพื่อนชายจับมือไปลูบคลำ อืม ผิดปกติค่ะ ผู้ใหญ่ตบหัวไหล่เบาๆ ปกติค่ะ เป็นการทักทาย ลูบเข่าไปมา ผิดปกติค่ะ เอาตัวหรือว่ามือมาเบียดสะโพก ผิดปกติค่ะ แล้ว เอ่อ แล้วถ้าสัมผัสนั้นหนูไม่แน่ใจ จะตัดสินใจยังไงอะคะ อะไรจะบอกหนูได้อีกว่าเป็นแบบปกติหรือว่าผิดปกติอะคะ ถ้าไม่แน่ใจนะ แต่เรารู้สึกไม่ชอบ ก็ให้แสดงออกชัดเจนไปเลยค่ะว่า ไม่เอา ไม่ให้เขามาสัมผัสเราแบบนี้ อย่าปล่อยให้ความรู้สึกลังเลใจ กลายเป็นหนทางล่วงเกินทางเพศเรา และก็ควรปรึกษาผู้ใหญ่ ถ้ารู้สึกว่าไม่สบายใจจากการกระทำเหล่านั้นนะจ๊ะ แล้วก็ไม่ควรอยู่ตามลำพังกับผู้อื่น และอย่าเปิดโอกาสให้เขามาสัมผัสตัวเราได้จ้ะ
ใบเฟิร์น เข้านอนได้แล้วลูก
ค่ะแม่
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนะครับ ก็เรามาต่อกันในเนื้อหานะครับวัยรุ่นเขาบอกว่าเป็นช่วงของการค้นหาอัตลักษณ์นะครับคำนี้อ่านว่าอัตลักษณ์นะครับและสถานะตัวตนในสังคมนะต้องการให้คนรอบข้างเห็นคุณค่านะครับและยอมรับนะ ซึ่งต้องอาศัยความสามารถในการเรียนหรือการทำกิจกรรมต่างๆนะครับในช่วงนี้วัยรุ่นก็จะคบทั้งเพื่อนที่เหมือนตัวเองแล้วก็แตกต่างจากตนเองนะเพื่อเติมเต็มในส่วนที่ขาดนะครับ กลุ่มเพื่อนจึงมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของวัยรุ่นเป็นอย่างมากนะครับ เพราะนั้นเป็นวัยรุ่นแล้วก็เหมือนกับการ์ตูนนะครับ ที่เราได้ รับชมไปนะครับการประพฤติปฏิบัติตนอย่างไรนะครับในเมื่อเริ่มเข้าสู่วัยรุ่นนะครับผู้ชายควรจะ ล่วงเกินผู้หญิงไหมนะครับควรจับมือถือแขนไหมอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็ผู้หญิงก็ต้องรู้จักรักนวลสงวนตัวนะครับนะไม่ให้ผู้ชายหรือคนที่ไม่รู้จักเนี่ยมา จับมือถือแขนหรือโอบกอดอย่างนี้เป็นต้นนะครับเหมือน ดังวิดีโอที่ครูให้ได้ชมไปนะครับไปต่อกันนะครับ บอกว่าปัจจุบันเนี่ยนะ รูปแบบของสังคมเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมนะครับ ซึ่งเป็นสังคมที่ยอมรับความแตกต่างและความเท่าเทียมกันนะครับในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ที่อาศัยอยู่ในสังคมเดียวกันนะครับแต่มีความหลากหลายเช่นชนชั้นชาติพันธุ์นะครับศาสนาความนิยมทางการเมืองรวมทั้งความหลากหลายทางเพศนะครับ ทุกวันนี้ก็เรื่องความหลากหลายทางเพศนี้เด่นชัดขึ้นนะครับ บอกว่ามนุษย์ทุกเพศไม่ว่าจะเป็นหญิงนะชายนะครับหรือคนข้ามเพศนะครับคนที่แปลงเพศนะ และอื่นๆทุกคนต่างมีความหลากหลายทั้งลักษณะนิสัยท่าทางนะครับการพูดรูปร่างลักษณะหนังตาสีผิวนะครับผมรวมทั้งเพศนะครับ ซึ่งเกิดจากลักษณะทางพันธุกรรมสิ่งแวดล้อมแล้วก็ พฤติกรรมการดูแลรักษาสุขภาพนะครับ เขาบอกว่าความหลากหลายเหล่านี้เป็นลักษณะเฉพาะของแต่ละคนนะครับ ทุกคนนะครับความควรภูมิใจ นะไม่มีใครเด่นหรือด้อยกว่าใครนะครับทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันเนาะ มาดูการวางตัวต่อกันในฐานะสุภาพชนนะครับ สุภาพชนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เขาบอกว่าการเป็นเพศใดนะมีอัตลักษณ์ ไม่ใช่การเลือกแต่เป็นการพัฒนาที่เกิดขึ้นภายในตัวบุคคล นะครับที่ไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้ด้วยการใช้ยาหรือการบำบัดรักษานะครับซึ่งไม่ว่าใครเพศใดก็นะสามารถแสดงออกและปฏิบัติตัวนะครับต่อกันอย่างสุภาพชนได้ดังต่อไปนี้นะครับเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง มาดูการปฏิบัติ นะครับต่อกันอย่างสุภาพชนนะครับเขาบอกว่าหนึ่งเนี่ยไม่ตัดสินหรือให้คุณค่าของคนจากรูปร่างลักษณะหรือภาพลักษณ์ที่ปรากฏภายนอกเท่านั้นนะครับไม่ว่าอ้วนต่ำ ดำขาวนะครับ รูปหล่อ นะขี้เหร่หรือหน้าตาสะสวยหรือขี้เหร่ก็ช่างนะครับเรานะครับ ไม่สามารถตัดสินคุณค่าของคนคนนั้นจากรูปร่างหรือภาพลักษณ์ภายนอกได้นะครับ เขาดูกันที่ไหนก็ดูกันที่การประพฤติปฏิบัติและจิตใจเป็นหลักนะครับ สองเขาบอกว่ายอมรับในความชอบนะหรือการแสดงออกทางเพศของผู้อื่นนะครับ ใครจะเป็นลักษณะ หญิงแท้ชายแท้หรือไม่แท้หรือเป็นคนข้ามเพศเราก็ต้องยอมรับนะครับในการแสดงออกทางเพศนะครับเพราะทุกคนมีสิทธิ์เลือกนะครับนั่นคือเป็นอัตลักษณ์ของแต่ละคนนะครับ สามเขาบอกไม่เรียกนะหรือใช้ชื่อหรือใช้คำ พูดกับผู้ที่มีเพศหรือความชอบและการแสดงออกทางเพศเนี่ย ที่ต่างจากตนเองด้วยถ้อยคำที่มีเจตนาดูถูกนะครับจำไว้นะครับอย่าไปดูถูกคนที่มี การแสดงออกทางเพศที่ไม่เหมือนเรานะครับ หรือล้อเลียนกลั่นแกล้งนะทำให้รู้สึกว่าแปลกแยกนะครับเป็นที่ตลกขบขันนะไม่ได้รับความเคารพซึ่งเป็นการละเมิดสิทธิทางเพศนะครับ ต่อไปนะครับ ยอมรับและเคารพในสิทธิของคนที่มีเพศสภาพต่างๆเพราะมีความเท่าเทียมระหว่างเพศนะครับ ต่อไปนะครับ เพศนะเขาเขาบอกว่าเพศหมายถึงลักษณะที่แสดงให้รู้ว่าเป็นเพศใดนะครับซึ่งกำหนดโดยลักษณะทางชีววิทยาเรียกว่าเพศโดยกำเนิดนะครับและลักษณะที่เกี่ยวข้องกับจิตใจพฤติกรรมและสังคม นะเรียกว่าเพศวิถีนะครับนะ เพศโดยกำเนิดเขาบอกว่าคือลักษณะทางกายภาพนะโดยกำเนิดที่แสดงให้รู้ว่าเพศหญิงหรือเพศชายนะครับ และนะบางคนอาจมีทั้งสองเพศนะครับในคนเดียวกันซึ่งก็เป็นไปได้ตามธรรมชาติแต่ว่า มีสองเพศในคนเดียวเนี่ยส่วนมากจะพบน้อยนะครับนะ ต่อไปไปดู ความหมายของเพศวิถีนะครับเขาบอกว่า เป็นลักษณะที่เกี่ยวข้องกับจิตใจพฤติกรรมและสังคมด้านเพศของบุคคลนะครับเช่นต้องการเป็นเพศใดได้แก่ชาย หญิงกระเทย นะครับหรืออื่นๆนะครับ และแสดงออกต่อสาธารณะเกี่ยวกับเพศของตนนะครับอย่างไรเช่น นะ ชายแสดงออกเป็นหญิงในที่สาธารณะอย่างเปิดเผยเป็นต้นนะครับ ต่อไปนะครับ ดูนะครับเขาบอกว่าความชอบการแสดงออกทางเพศของตนซึ่งอาจจะแตกต่างกันนะครับทุกคนไม่จำเป็นต้องมีความชอบและการแสดงออกทางเพศที่ตรงกับเพศโดยกำเนิดนะครับ หรือไม่ต้องตรงกับบทบาทความเป็นชายหรือความเป็นหญิงนะครับที่เคยเห็นโดยทั่วไปเช่น นะ เขาบอกว่าผู้ชายบางคนแสดงถึงความเข้มแข็งอดทนผู้หญิงบางคนก็แสดงออกถึงความอ่อนหวานนุ่มนวลนะครับแต่ก็มีบางคนที่แสดงออกถึงผู้ชายแสดงออกถึงความอ่อนหวาน นุ่มนวลเหมือนผู้หญิงนะครับนะ ผู้ชายบางคนต้องการเป็นผู้หญิงก็มีนะครับหรือแสดงความเป็นผู้หญิงในที่สาธารณะอย่างเปิดเผยเป็นต้นนะครับ ผู้หญิงบางคนนะครับ รักผู้หญิงด้วยกัน และผู้ชายบางคนก็รักผู้ชายด้วยกันนะครับหรือบางคนชอบทั้งสองเพศ ความภาคภูมิใจในเพศของตนจึงหมายถึงความรู้สึกที่ดีต่อเพศของตนนะครับไม่ว่าบุคคลนั้นจะมีการแสดงออกทางเพศที่ตรงกับเพศโดยกำเนิดหรือไม่ก็ตามนะครับ มีความเชื่อมั่นและเห็นคุณค่าของตนซึ่งคุณค่านั้นนะไม่ได้ขึ้นอยู่กับเพศโดยกำเนิดนะครับ หรือบทบาทความเป็นชายหญิงแต่ขึ้นอยู่กับการทำความดีนะครับ บอกว่าต้องรู้จักยกย่องให้เกียรตินะและไม่ดูถูกนะครับดูหมิ่นในเพศของตนเองและผู้อื่น นะครับบอกว่าผู้ที่มีความภาคภูมิใจในเพศของตนจะเชื่อมั่นในความสามารถของตนและกระทำสิ่งต่างๆได้สำเร็จนะครับ มาดูการวางตัวที่เหมาะสมตามวัฒนธรรมไทยนะครับนอกจากคลิปวิดีโอที่ครูนำมาให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้เป็นการแต่งกายนะครับสำหรับ นักเรียนนะครับนะชั้นป ห้า ป หก นะครับสำหรับโรงเรียนเราก็เริ่มตั้งแต่ชั้นป สี่ นะครับ สี่ ห้า หก นะครับก็จะเป็นลักษณะดังภาพนะครับนี่คือการแต่งกายนะครับ ต่อ ไปนะครับอันนี้ก็นะครับเป็นการแสดงออกทางเพศกันนะครับนะ นะครับ ประพฤตินักเรียนคิดว่าประพฤติเหมาะสมกับเพศหรือเปล่านะครับล่อแหลมไหมนะครับนะ อันนี้เป็นภาพตัวอย่างครูนำมาให้ ชมนะครับ มาดูพฤติกรรมที่เหมาะสมนะครับของเพศชายตามวัฒนธรรมไทยนะครับเขาเขาบอกว่าหนึ่งมีความเป็นสุภาพบุรุษนะครับให้เกียรติไม่ดูหมิ่นเพศหญิงนะครับ สองมีความเข้มแข็งปกป้องคุ้มครองผู้ที่อ่อนแอกว่านะครับ สามมีความเป็นผู้นำรู้จักเสียสละและรับผิดชอบจำไว้นะครับถ้าไปเจอข้อสอบเนี่ยคนที่เป็นผู้นำก็คือผู้ชายหรือพ่ออย่างนี้เป็นต้นนะครับนักเรียนอย่าไปตอบตาม ความรู้สึกหรือว่าสถานการณ์ที่บ้านนะครับหรือสถานะที่บ้านนะครับ ต่อไปนะครับสี่ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับเช่นไม่ดื่มสุราไม่สูบบุหรี่ นะครับห้านะครับไม่รังแกหรือเอาเปรียบ ผู้ที่อ่อนแอเช่นเพศหญิงเด็กและคนชรานะครับทีนี้ มาดูเพศหญิงกันบ้างนะครับ โอเคนะครับ นะมาดูพฤติกรรมที่เหมาะสมของเพศหญิงตามวัฒนธรรมไทยนะครับเขาบอกว่า หนึ่งนะครับ รู้จักรักนวลสงวนตัวคือป้องกันตนเองไม่ให้ผู้อื่นโดยเฉพาะผู้ชายมาถูกเนื้อต้องตัวเหมือนกับคลิปวิดีโอที่ครูให้ดูเมื่อต้นชั่วโมงนะครับต้องรู้จักรักนวลสงวนตัวนะ สองนะครับมีกิริยามารยาทสุภาพเรียบร้อยสมเป็นกุลสตรีนะครับ สามพูดจาไพเราะสุภาพอ่อนหวาน สี่นะครับ รักศักดิ์ศรีความเป็นเพศหญิงนะครับไม่มีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรอันนี้คุณครูย้ำนะครับเพราะว่า มันมีปัญหาที่จะตามมาเยอะแยะเลยเดี๋ยวเราค่อยไป เรียนนะครับในหน่วยการเรียนรู้ต่อไปนะครับ สุดท้ายนะครับรู้จักแบ่งปันมีน้ำใจและเสียสละแก่ผู้อื่นนะครับ โอเคนะครับสำหรับ ชั่วโมงนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่นะครับชั่วโมงหน้าสวัสดีครับ